ท่านทั้งหลายไปดู ไอ้แพะสิ้นคิดมันกำลังด่าอาจารย์สมทบ แต่ฟังไปฟังมารู้สึกว่ามันจะด่าตัวมันเอง <laughs> เข้าเนื้อตัวมันเองหมดเลย
ไม่ใช่ไปสอนกันให้ไปกราบอะไรก็ไม่รู้กราบเจดีย์กราบต้นโพอะไรอย่างเงี้ย ไปกราบทำไมงั้นคนอยู่อินเดียมันบรรลุธรรมหมดแล้วมันนอนอยู่ใต้ต้นโพไปเลี้ยงโคเลี้ยงควายนั่นแหละศาสนา พุทธหมดจากอินเดียนี่เท่าอะไรอ่ะมันหมดเพราะอะไรรู้ไหม หมดเพราะไม่มีพระภิกษุ เจดีย์เหลือไหมล่ะสร้างไว้นั่นน่ะเหลือ วัดวาอารามใหญ่โตมโหฬาร แต่คนเห็นไหมล่ะคนอินเดียรู้จักศาสนาพุทธไหมล่ะฮะ ทั้งที่เกิดที่ศาสนาพุทธเป็นที่เกิดกำเนิดของศาสนาพุทธด้วยซ้ำไป ทำไมล่ะเมื่อไม่มีภิกษุไม่มีภิกษุณีไม่มีอุบาสกอุบาสิกาสูญสิ้นไปแล้ว ไม่ว่าจะเจดีย์ใหญ่ขนาดไหนต้นศรีมหาโพธิ์จะตั้งงานขนาดไหนมึงก็ไม่มีใครรู้จักหรอก ฮะ เห็นไหมพ.ศ. 1400เนี่ยหลังจากพระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพานแล้วเนี่ย นะ อย่าไปอ่านแต่พระไตรปิฎกนะต้องอ่านที่มาของพระไตรปิฎกหรือประวัติศาสตร์ด้วย ว่าศาสนาพุทธเนี่ยหมดจากอินเดียพ.ศ. เท่าไหร่หมดเพราะเหตุอะไร มันต้องเอาหลายๆอย่างประกอบด้วยดังนั้นเราจะโง่มาก ไม่รู้จักที่มาที่ไปของแม้แต่พระไตรปิฎกที่เรานับถืออยู่เนี่ย พุทธศาสนาเราเป็นศาสนาแห่งปัญญาไม่ใช่ไปเคารพต้นไม้ไม่ใช่ไปเคารพเจดีย์ พระพุทธเจ้าพูดอะไรล่ะอ้างพระพุทธเจ้ามาเอาปฏิบัติบูชาไม่ปฏิบัติอันเลิศบุคคลใดเป็นอยู่ด้วยชอบโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ทุกวันนี้มันเป็นไปด้วยเทวนิยมไปอ้อนวอนวิงวอนร้องขอมีของขลังมันมีหรือของขลังนี่เหรอเกจิดังมีพลังจิตรู้มีฤทธิ์มีเดชกูนิมนต์ไปยูเคหน่อยไป พุทธศาสนามันเลยกลายเป็นไสยศาสตร์ไปหมดเป็นเห็นไหมไม่ใช่พุทธศาสตร์ เป็นเทวนิยม นะกลายเป็นพราหมณ์ไปด้วยทุกวันนี้มีแต่เจ้าพิธี จำไว้นะแค่มาบวชเนี่ย หน้าที่ของภิกษุเนี่ยยิ่งใหญ่มากแค่มาบวชเนี่ยกินแล้วก็นอนเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรก็ถือว่าได้ทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่มาก หน้าที่อะไรสืบทอดศาสนาไง ดีกว่าสร้างเจดีย์100 องค์นั่นแหละถ้าภิกษุสูญสิ้นเนี่ยกุลบุตรกุลธิดาไม่มาบวชมาศึกษาเล่าเรียนแล้วเนี่ยมึงจะมีเจดีย์กี่พันอัน ยกตัวอย่างอินเดียเนี่ย เหลือไหมเพราะคนในชาตินี่แหละพุทธพระบริษัทสี่นี่แหละไม่มี เขาไปถึงศีลถึงธรรม พระพุทธเจ้าว่า ไม่ได้สรรเสริญนักบวชสรรเสริญนักปฏิบัติเห็นไหม
ไหว้ต้นโพไหว้ไปทำไมไหว้เจดีย์ไหว้ไปทำไม ให้ไหว้ต้นไม้งมงายแท้ๆว่างั้นถ้าต้นโพเจดีย์มีอิทธิพลจริงอ่ะอินเดียไม่เป็นแบบนี้หรอกทำไมจนกันเต็มไปหมด ในพุทธคยามีแต่คนจนๆทั้งนั้นมิจฉาทิฏฐิเต็มไปหมดพวกนี้ก็นอนใต้ต้นโพอยู่งั้นแหละทำไมเขาไม่ได้ดิบได้ดีกันเราพูดอย่างนี้น่าเชื่อถือไหมพูดแล้วท่านรู้สึกว่าเออจริงบ้างไหมถ้าพูดอย่างเงี้ยคือตอนนี้มีพระเรานี่แหละพูดทำนองแบบเนี้ย อาจารย์ได้ยินปุ๊บเนี่ยอาจารย์นึกอะไรรู้ไหม นึกว่าท่านจะอยู่ยังไงเนี่ยชีวิตท่าน นึกอย่างนี้เลยนะคือเหมือนท่านเอาเล็บไปเจาะภูเขาหินเพื่อจะทำให้ภูเขาหินมันพังเอาก้านบัวไปฟาด ก้อนหิน เพื่อต้องการให้ก้อนหินมันพัง ให้คนฟาดเองเนี่ยพังเองคือไปกระทบคุณของพระพุทธเจ้าที่แรงมากคือมันจะพ่ายแพ้อย่างแรงเนี่ยนะเพราะว่าสัพพัญญุตญาณของพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าตรัสบอกไว้ ธรรมและวินัยที่พระตถาคตแสดงแล้วบัญญัติแล้วธรรมและวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของเธอหลังการล่วงไปของเราเนี่ยบางคนไปเข้าใจคำว่าธรรมวินัยเนี่ยอย่างเดียวเบ็ดเสร็จปุ๊บฉันก็จะเอาแต่ธรรมวินัยเท่านั้นเนี่ยไม่เอารูปธรรมแล้วว่างั้นเนี่ยธรรมวินัยบอกว่าสถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้สถานที่หมุนกงล้อธรรมจักรให้เป็นไปและที่ปรินิพพานพระธาตุที่เกิดจากสรีระของเราและต้นพระศรีมหาโพธิ์จะเป็นศาสดาของเธอหลังการล่วงไปของเรา บัณฑิตเขาฟังแล้วเขารู้ไงเมื่อพระธรรมวินัยชี้ไปณจุดไหนเขาเคารพในจุดนั้นแต่บุคคลเหล่านี้ด้วยความที่เครียดแล้วก็ทิฏฐิล็อกโกรธที่จริงเนี่ยท่านคงมีเจตนาดีท่านไปโกรธคนที่เขาไปกราบไหว้แบบงมงายไง และด้วยการดูธรรมะคำสอนไม่รอบคอบ ไม่ละเอียดก็เลยไปใช้ปากของตนเองไปจาบจ้วงเขาให้โอ้โหแต่เนี้ยถ้ากรรมให้ผลเนี่ยมันแย่เลยเนี่ยแต่เนี้ยแย่เลยเราที่เป็นชาวพุทธด้วยกันเนี่ยควรจะเตือนกันบอกกันว่าอย่าเลยมันหักหลักการของพระพุทธเจ้า แล้วนอกจากหักหลักการของพระพุทธเจ้ายังไปหักวัฒนธรรมประเพณีของไทยเราด้วยนะ แปลว่าปู่ตายายายที่ทำไว้ท่านจะลื้อหมดเลยท่านต้องการลื้อแล้วก็ทุบวัฒนธรรมประเพณีทิ้ง ยุ่งเลยนะเนี่ยพระเจดีย์ที่มีอยู่ทั่วโลกเนี่ยต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่คนเขาเคารพกันเนี่ย มันไปกระเทือนคนที่เขาเคารพอย่างมากเลยนะเนี่ยและเขาทำด้วยกุศลของเขาด้วย และตนเองก็มีองค์ความรู้แค่นี้แล้วก็ไปบังอาจที่จะไปทำลายสัญลักษณ์ที่เป็นที่ระลึกถึงพระพุทธญาณของพระพุทธเจ้านี่เป็นแบบนี้ถ้าเป็นบุคคลอื่นที่ไม่ใช่พุทธบริษัทเนี่ยก็พอฟังได้เนี่ยพอมาเป็นพุทธบริษัทเราก็ไม่ต่างอะไรกันเหมือนสุนัขตาลิชวีเห็นไหม บอกยังไงก็บอกไปเถอะด้วยความที่ท่านสุดโต่งบางคนก็สุดโต่งเอาแต่นามธรรมบางคนก็สุดโต่งแต่รูปธรรมในพุทธศาสนาเนี่ยไม่ให้สุดโต่งคำว่ามัชฌิมาเนี่ยสติสัมปชัญญะเนี่ยต้องชัดมากในเรื่องนี้เข้าใจไหมครับงั้นพวกเราเวลาเกิดประเด็นต่างๆเหล่านี้เราต้องแข็งแรงมากในยุคนี้ปัญญาต้องดีศรัทธาต้องมั่นคงความเพียรสมาธิและสติต้องไม่เลอะเลือนไม่ฟั่นเฟือนเลือนหลงต้องไม่หลุดนะและต้องไม่เคืองเขาด้วย แล้วก็ต้องปรับรับประวาทะแก้ต่างตรงนี้ให้ชัดอย่าปล่อยเลี่ยราดชี้แจงด้วยสัมมาวาจานะ ด้วยการไม่ว่าร้ายโดยการไม่ทำร้าย อย่าไปกล่าวโดยคิดประทุษร้ายกัน แต่เมื่อมีคนมาว่าแบบงมงายอะไรต่างเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของพวกเราต่างหากที่เราจะต้องบอกและก็แนะนำให้คนที่เขายังติดที่วัตถุอยู่ให้เข้าถึงนามธรรม มันเป็นหน้าที่ของพุทธบริษัททุกหมู่เหล่านี่แหละที่จะต้องช่วยกันในการที่จะแนะนำพร่ำสอน
แล้วอยู่ๆจะเป็นหลอนยาอย่างนี้มาพูดธรรมะนะ พูดอย่างหนึ่งก็ไปตีความอย่างหนึ่งอะเนาะ คนที่ขาดปัญญาคนที่มีอคติก็จะเป็นมองเป็นมิจฉาทิฏฐิไป วันนี้ ไอ้พวกน้ำเต็มแก้วนะมันเยอะ แล้วก็ไอ้พวกที่เชื่อจะพึดตะเพือ ความโง่มีสองระดับ โง่แบบลืมตากับโง่แบบหลับตา โง่แบบลืมตาเนี่ยใครพูดอะไรก็ไม่เชื่อมานะเนี่ยน้ำเต็มแก้ว กั้นไปหมดนะ พวกนี้เขาเรียกว่า สอนไม่ได้ นะ สอนไม่ได้ ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าบอกว่าม้าที่ฝึกไม่ได้ฆ่าทิ้งเสียคือไม่สอน
ไว้นะแค่มาบวชเนี่ย หน้าที่ของภิกษุเนี่ยยิ่งใหญ่มากแค่มาบวชเนี่ยกินแล้วก็นอนเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรก็ถือว่าได้ทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่มาก หน้าที่อะไรสืบทอดศาสนาไง ดีกว่าสร้างเจดีย์100 องค์นั่นแหละ
กูไม่เคยกลัวใครในจักรวาล กูอย่าว่าแต่ในโลกเลยในจักรวาลกูไม่กลัวใครงั้น นะไม่ความกลัวไม่มีกู บาปกูก็ไม่กลัวบุญกูก็ไม่กลัว พระอรหันต์กูก็ไม่กลัว ต่อยกันได้เลย จริง กูไม่เคยกลัวใครในจักรวาล กูอย่าว่าแต่ในโลกเลยในจักรวาลกูไม่กลัวใครงั้น นะไม่ความกลัวไม่มีกู บาปกูก็ไม่กลัวบุญกูก็ไม่กลัว พระอรหันต์กูก็ไม่กลัว ต่อยกันได้เลย จริง พวกที่ด่ากูไม่ได้ศรัทธากูนะ กูว่าช่วยมันไม่ได้เพราะมันไม่ศรัทธา คนที่ศรัทธาเท่านั้นที่กูจะช่วยได้ กูก็ไม่ให้ค่าหรอกเพราะมันไม่ศรัทธากูไง กูจะไปห่วงมันทำไมเนาะ เจอหน้ากันก็ชัดกันแค่นั้นแหละ พร้อมบวก พร้อมบวก
หัวเราะมักจะเป็นอาการความโง่ ความหลงของตัวเองจึงได้หัวเราะ คือไม่จำเป็นจะต้องไปเหนื่อยด้วยการหัวเราะ มันก็ไปหัวเราะถ้าจะเหนื่อยเกือบตายอย่างนี้มันเป็นความหลง มันเป็นโมหะเหมือนกัน มันเป็นกิเลสได้ และยังรู้ได้ง่ายๆตรงที่ว่า มี หลักที่ว่าพระอรหันต์ไม่หัวเราะ
ดีเนี่ย เขาเรียกขั้นพื้นๆแต่ขั้นปรมัตถธรรมน่ะ ให้ทิ้งความดีให้ทำให้ทิ้งความดีให้ทำให้ทิ้งความดี ให้ทำ
หลวงพ่อจะสอนเด็กน้อยสิ้นคิดพูดให้ถูกต้องนะ พระอรหันต์หรือโลกุตระนั่นน่ะ ท่านสามารถทำความดีได้อย่างมหาศาล แต่ท่านไม่ติดดีพูดให้ถูกต้องด้วย อย่าสิ้นคิด
หากไม่คิดเอาอะไรมาพูดครับ
เอาปาก ศีลก็ไม่มีธรรมก็ไม่มีกูเนี่ย ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่มีเสกินไปอย่างเห็นแต่ก้างปักแขวแมวกินไปอย่างก้างปักแขวนำคำเรือหัวหล่มไทยหล่มบอนกลางแคแด พ่อเฮือหล่มบักพริกบักเกลือจมเม่งเม่งผ่าบุรังปั้นเขาจี้จิตงอนหล่มตึงไงทวน
แปลได้ไหมครับ
แปลไม่ได้
กระจกส่องได้แต่สังขาร กิริยาสอดส่องถึงสันดานนะคะ
ท่านพิจารณาเอาเอง ว่าสมควร ที่จะเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าหรือไม่ สมควรเรียกว่าภิกษุหรือไม่ สมควรเรียกว่าพระ หรือไม่
ถ้าคิดอยู่ไม่มีทางจะเข้าไปสู่ฌานได้ หลวงตากล้าเลยกล้าพูดเลยพระองค์นี้มีสติจะเข้าฌานไม่ได้เด็ดขาดพวกที่จะเข้าฌานถ้ามีสติอยู่เข้าไม่ได้ นี่แหละของแท้ มึงจักของแท้วะ
ความกลัวไม่มีกู บาปกูก็ไม่กลัวบุญกูก็ไม่กลัว พระอรหันต์กูก็ไม่กลัว ต่อยกันได้เลย จริง
กระจกส่องได้แต่สังขาร กิริยาสอดส่องถึงสันดานนะคะ
Yes.